สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TalelinkStory กันอีกเช่นเคยนะครับ และในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาขอพูดถึง 17 เรื่องราวน่ารู้ กับเหตุการณ์ NPC ในเกม Red Dead Redemption 2 ซึ่งคลิปนี้เนี่ยก็เป็นคลิปที่ผมทำต่อมาจากคลิปที่แล้วนะครับ โดยหากใครที่ยังไม่ได้กดเข้าไปดูนะครับ ก็ลองกดเข้าไปรับชมกันเพลินๆก่อนได้เลยนะ เอาล่ะครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราไปรับชมเรื่องราวน่ารู้ของเหตุการณ์ NPC ในเกม Red Dead Redemption 2 กันเลยดีกว่าครับ ในตอนหนึ่งที่ผมกำลังเดินทางออกจากป่าโรอันโนกอยู่นั้น จู่ๆผมก็ได้ยินเสียงหอนของตัวอะไรสักอย่าง ที่พอฟังดีๆแล้วเนี่ย มันกลับไม่ใช่เสียงหอนของสุนัขหรือว่าหมาป่าแต่อย่างใด พอผมได้ลองสอดส่องอยู่ไกลๆแล้วเนี่ยก็พบว่ามีชายคนหนึ่งไม่สวมเสื้อผ้ากำลังเห่าหอนและทำท่าคล้ายกับสัตว์อยู่ แถมยังมีหมาป่า3ตัวคอยปกป้องเอาไว้อยู่ด้วย ซึ่งเมื่อผมเนี่ยเข้าไปใกล้ๆชายคนนั้นเนี่ยก็รีบวิ่งหนีไป โดยที่หมาป่า3ตัวนั้นก็เข้าจู่โจมผมในทันที ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังต่อสู้กับเจ้าหมาป่าอยู่นั้น แต่พอหันกลับมาอีกที ก็ไม่พบเห็นร่างของชายคนนั้นซะแล้ว นี่มันเกิดอะไรขึ้น แล้วชายคนนั้นหายตัวไปได้ยังไง ไม่มีร่องรอยอะไรของเขาที่ทิ้งอยู่ณตรงนั้นเลย นอกเสียจากว่าเมื่อเราเดินทางไปจนถึงถ้ำเล็กๆใกล้ลำธารข้างหน้า เราก็จะพบเจอกับซากโครงกระดูกของสัตว์และที่พักของเขาที่ดูทรุดโทรมและเละเทะ พร้อมกับสมุดโน้ตที่สรุปได้ว่าชายคนนี้เนี่ยตอนยังเป็นเด็ก เขาตัดสินใจหนีออกมาใช้ชีวิตในป่า และเจอเข้ากับลูกหมาป่า3ตัว พวกเขาเนี่ยจึงอาศัยอยู่ร่วมกัน และออกล่าตามวิถีชีวิตของสัตว์ กลายเป็นคนป่าในพื้นที่โรโนกไปโดยปริยาย ซึ่งหลังจากนั้นเนี่ยผมก็ลองไปศึกษาหาข้อมูลดูนะครับ ก็พบว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราไม่สามารถตามเขาคนนี้ได้ในระหว่างการเผชิญหน้าในครั้งแรกนะครับ ซึ่งเราเนี่ยจะต้องพบเจอเขาถึง3ครั้ง ก่อนที่เขาเนี่ยจะวิ่งเข้าไปหลบหนีในถ้ำ โดยถ้าหากว่าหมาป่าเพื่อนๆของเขาถูกฆ่า เขาก็จะล้มลงกับพื้น และร้องไห้ด้วยความเสียใจ รวมไปถึงจ้องจะแก้แค้นเราคืนด้วยครับ ในขณะที่ผมกำลังเดินทางไปเรื่อยๆอยู่นั้น ผมก็ได้พบเจอกับ NPC ที่ดูเหมือนกับนักโทษ3คน กับคนเฝ้าอีก2คนกำลังให้เขาเนี่ยทำงานขุดอะไรบางอย่างอยู่ แต่แล้วจู่ๆเนี่ยนักโทษ2คนด้านซ้ายก็ได้กลับทะเลาะกันอย่างรุนแรง ซึ่งเมื่อพอผมเข้าไปใกล้ๆเนี่ยปรากฏว่านักโทษทั้ง2คนจงใจที่จะสร้างสถานการณ์ทะเลาะกัน เพื่อหาจังหวะทำร้ายคนเฝ้า ก่อนจะพากันหลบหนีไปครับ ซึ่งในสถานการณ์นี้เนี่ยเราจะฆ่านักโทษหรือปล่อยให้เป็นอิสระไปก็ได้นะครับ ในขณะที่ผมเดินทางเข้าไปทางเหนือสุดของบิ๊กวัลเล่เราจะได้ไปพบเจอกับบ้านของหญิงชราคนหนึ่ง ที่ไม่ค่อยต้อนรับคนแปลกหน้าสักเท่าไหร่ ในนี้จะมีฝูงสุนัขคอยปกป้องบ้านทำให้เราต้องลำบากในการกำจัดซะหน่อยครับ ซึ่งสาเหตุที่เขาหวงพื้นที่ขนาดนี้ นั่นเป็นเพราะในนั้นเนี่ยมีชิ้นส่วนแผนที่สมบัติอยู่ ซึ่งแผนที่อีกชิ้นหนึ่งนั้น ก็จะอยู่ในบ้านของชายชราในแถบป่าโรงอันโนก ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็ไม่ค่อยต้อนรับเราเหมือนกัน ผมจึงทำแบบนี้ครับ ซึ่งเมื่อเราพบแผนที่อีกฉบับหนึ่งแล้ว มันก็จะชี้นำไปยังพื้นที่ที่หนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ยผมเองเนี่ยก็ยังเล่นไม่ถึงจุดที่ไปหาขุมทรัพย์นะครับ แต่สำหรับในคลิปฝรั่งแล้วเนี่ย แผนที่นี้จะชี้นำผู้เล่นไปทางตอนเหนือของเขตพื้นที่โคยลาสปริง ซึ่งสมบัตินั้นจะอยู่ในเทือกเขาซ้ายมือของทวินร็อก ซึ่งมันก็คือปืนลูกโม่ของโอทิสมิลเลอร์ที่มีความเหมือนกับทองและสวยงามนั่นเอง รวมไปถึงรูปภาพนู้ที่เป็นคอลเลกชันของเขาอีกด้วย ในช่วงระหว่างที่ผมเนี่ยได้รับภารกิจจากชายคนหนึ่ง ที่มีชื่อว่าฟรานซิสซินแคร์ผมก็ได้ไปตามหาประติมากรรมแกะสลักในตามพื้นที่ต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมายมาจากเขา จนเมื่อผมเนี่ยตามหาจนครบแล้ว และได้แจ้งเบาะแสให้เขาผ่านช่องทางไปรษณีย์ซึ่งเมื่อเราเนี่ยกลับมายังพื้นที่ที่เดิมที่เจอเขานั้น เราก็จะได้พบเห็นผู้หญิงคนหนึ่งอุ้มลูกเข้ามาด้วย และบอกว่าเด็กคนนี้เนี่ยคือฟรานซิสเพราะก็มีรอยปานแดงอยู่บนใบหน้า ที่ดูเหมือนกับฟรานซิสซินแคร์ที่ว่าจ้างเราเลย โดยหากเราเนี่ยลองสำรวจประติมากรรมต่างๆ แล้ว มันก็ช่างดูเหมือนกับการแกะสลักที่เกี่ยวข้องกับพิธีกรรม และการเดินทางอะไรบางอย่าง ซึ่งก็เป็นไปได้ว่าเขาน่าจะเป็นนักเดินทางข้ามเวลาก็ได้ เพราะสไตล์การพูดของเขาก็ดูเหมือนจะไม่ใช่คนในยุคนี้เลย แต่คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อนะครับ เพราะบางทีนี่ก็อาจจะเป็นแค่เรื่องราวหลอกลวงก็เป็นได้ และคุณผู้ชมคิดเห็นกันว่าอย่างไรบ้างครับ ในขณะที่ผมกำลังออกล่าสัตว์เพื่อใช้เป็นเสบียงอยู่นั่นเอง จู่ๆผมก็ได้ไปพบเข้ากับกระท่อมกลางหุบเขาแห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลจากลำธารมากนัก สภาพก็ดูเหมือนกับกระท่อมธรรมดาทั่วไป แต่สิ่งที่น่าสงสัยเลยเนี่ยก็คือ ในนั้นกลับดูเงียบงันจนผิดปกติ ผมจึงตัดสินใจเปิดเข้าไปดูว่ามีอะไรน่าขโมยได้บ้าง แต่สิ่งที่ผมพบเจอนั้น ก็กลายเป็นโศกนาฏกรรมสุดสยองซะอย่างนั้น เมื่อในกระท่อม ปรากฏเป็นร่างชายทั้งสองคนที่นอนจมกองเลือดตายอย่างแสนสาหัส ตรงกลางระหว่างพวกเขา มีลักษณะเหมือนชะแลงที่พวกเขาน่าจะเอาไว้ต่อสู้กันอยู่ รวมไปถึงค้อนที่ตกอยู่ข้างซ้ายด้วย แถมบนโต๊ะใกล้ๆเนี่ยก็ยังมีทองคำก้อนขนาดย่อม ตกอยู่ด้วยเช่นกัน เป็นไปได้ว่าพวกเขาน่าจะทะเลาะกันเพื่อแย่งทองคำก้อนนี้ จนถึงขั้นใช้อาวุธฆ่ากันก็เป็นได้ และสุดท้ายก็ลงเอยที่พวกเขาพากันตายทั้งคู่ไปครับ ในเมืองแซนเดนิสมันจะมีการแสดงมหรสพหน้าโรงละครแห่งหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าการโชว์มายากลของเบนจามินลาซารัสซึ่งเนื้อหาการแสดงนั้นมันจะเป็นการแสดงฉากเสี่ยงตายที่ผู้ช่วยเนี่ยจะยิงปืนไปที่หัวของเบนจามินซึ่งเมื่อลั่นไกออกไปนั้นปรากฏว่าเขาเนี่ยก็ไม่เป็นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวการแสดงนี้เนี่ยสร้างความประหลาดใจแก่ผู้ชมเป็นจำนวนมากนะครับแต่ก็ได้มีเสียงคัดค้านจากชายคนหนึ่งที่มองว่าเป็นแค่การแสดงปาหี่หลอกลวงเท่านั้นเขาจึงท้าผู้ชมเนี่ยให้ลองใช้ปืนตัวเองเหนี่ยวไกเข้าที่หัวของเขาดูและนั่นแหละครับมันเลยกระตุกต่อมความอยากรู้ของผมขึ้นมาซึ่งพอเมื่อเราเหนี่ยวไกไปที่หัวของเขาปรากฏว่าเขาก็กลับลุกขึ้นมาอย่างหน้าตาเฉยโดยที่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นยิ่งสร้างความประหลาดใจและทำให้ผู้คนในนั้นต่างปรบมือชื่นชมการแสดงของเขาเป็นอย่างมากครับแต่ถ้าหากเราเนี่ยลองย้อนกลับไปยังจุดที่เบนจามินท้าทายให้เรายิงซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยเปลี่ยนจุดยิงจากหัวเป็นอย่างอื่นแทนมันก็จะกลายเป็นว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บระดับหนึ่งจากการถูกยิงจนต้องหยุดการแสดงไปพักหนึ่งนั่นเองครับ ไม่น่าเชื่อนะครับว่าในเมืองโรดจะมีเหตุการณ์ไม่คาดฝันให้เราได้ตกใจอยู่ตลอดเวลาด้วยเพราะหลังจากที่ผมเนี่ยได้กลับมายังเมืองแห่งนี้ผมก็ได้ไปเจอกับ2 NPC ที่กำลังคุยโอ้อวดปืนกันอยู่โดยชายคนหนึ่งนั้นได้รับปืนมาด้วยความดีใจและต้องการจะควงปืนให้ชายอีกคนที่เป็นเพื่อนของเขาได้ดูแต่ทว่าสิ่งที่ไม่คาดคิดเนี่ยก็ได้เกิดขึ้นเมื่อปืนเนี่ยได้เกิดลั่นไกและยิงเข้าไปที่ชายฝั่งตรงข้ามตายทันทีชายคนนั้นเนี่ยด้วยความตกใจจนทำอะไรไม่ถูกจึงได้หนีออกไปยังนอกเมืองซึ่งผมเนี่ยก็ได้ตามจับกลับมาได้แต่ก็น่าแปลกนะครับที่ไม่มีนายอำเภอหรือสถานที่จับกลุ่มเอาไว้ขังเขาได้เลยผมจึงจำเป็นต้องปล่อยเขาไปครับ ในภารกิจหนึ่งที่เราจะต้องไปทำความรู้จักกับวินตันโฮมลูกหนี้ที่เราจะต้องไปเก็บเงินที่ติดเอาไว้โดยเขาเสนอวิธีไถ่เงินด้วยการพาไปล่าเสือคูก้าซึ่งมีราคามากกว่าเงินที่ติดเอาไว้ซะอีกซึ่งถ้าหากเรายอมตกลงไปล่าเขาก็จะพาไปยังถ้ำของมันซึ่งก็มีความมืดมากนะครับวินตันเนี่ยนำทางเราไปและแยกตัวกันออกตามล่ามันแต่ทว่าไม่นานเราก็จะได้ยินเสียงวินตันกรีดร้องและกลายเป็นศพไปในที่สุดในท่ามกลางความมืดมิดนั้นซึ่งถือได้ว่าเป็นอะไรที่น่าขนลุกและกดดันเอามากๆนะครับเมื่อเราเนี่ยตกเป็นเหยื่อในถ้ำของเสือคูก้าที่จะออกล่ามาตอนไหนก็ไม่รู้โดยภารกิจนี้เนี่ยเราจะต้องเอาชนะหรือฆ่ามันให้ตายให้ได้ซึ่งก็ต้องขอบอกเลยว่ามันทั้งระทึกและน่ากลัวโดยไม่จำเป็นต้องมีผีเลยทีเดียว นับเป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจอย่างมากนะครับกับ NPC คนหนึ่งที่ในขณะที่ผมเนี่ยกำลังตั้งแคมป์กลางป่าไม้อย่างสงบอยู่นั้นจู่ๆก็ได้มีผู้หญิงคนหนึ่งท่าทางแปลกๆโผล่เข้ามาขอร่วมวงในการผิงไฟด้วยเธอพูดคุยเหมือนราวกับว่าเป็นเรื่องปกติแต่คำถามที่ผมสงสัยก็คือเธอมาจากไหนกันแน่ในเมื่อที่ผมอยู่นั้นมันเป็นป่าไม้จนเมื่อการสนทนาจบลงเธอก็เลือกที่จะวิ่งหนีไปซึ่งผมก็ได้ตามเธอไปอย่างไม่ลดละแต่เธอเนี่ยก็ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดหรือจบลงที่ใดที่หนึ่งเลยผมจึงล้มเลิกในการติดตามเธอไปและหลังจากนั้นผมก็ไม่เคยเห็นเธออีกเลยใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับผู้หญิงแปลกๆคนนี้ก็ช่วยบอกต่อกันหน่อยนะครับว่าเธอเป็นใครกันแน่ ในเมืองแซงเดนิสขณะที่ผมกำลังเดินทางจะตรงเข้าไปดูการแสดงในโรงละครอยู่นั่นเองจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงโวยวายมาจากทางด้านขวาซึ่งเมื่อพอหันไปดูเนี่ยผมก็ได้เห็นโจรกำลังชิงทรัพย์โดยการจะขโมยกระเป๋าของผู้หญิงแต่ผู้หญิงคนนั้นกลับขัดขืนโจรจึงใช้ปืนยิงไปที่เธอจนล้มลงไปครับในระหว่างที่คนรักของเธอที่อยู่ในเหตุการณ์มาโดยตลอดเนี่ยก็ได้เสียใจอย่างมากเขาร้องไห้กับการจากไปของเธอและอุ้มเธอขึ้นบนหลังม้าก่อนที่จะจากไปผมเนี่ยที่สงสัยว่าเขาเนี่ยจะนำร่างของเธอไปที่ไหนจึงได้ตามไปในทันทีครับแต่ว่ายิ่งพอตามไปเรื่อยๆเนี่ยผมก็ยิ่งโดนมองอยู่ตลอดจนสุดท้ายผมก็ได้กลายเป็นบุคคลคุกคามเขาไปโดยปริยาย
Should have known what you was getting into.
Perfectly good china set because of one chip. Arrêtez! Get away from her! Well, thank you for stepping in, sir.
Lucky there was a real man around here. Thank you.
Right place, right time is all.
ในขณะที่ผมกำลังจะกลับไปยังแคมป์ที่ตั้งของตัวเองที่อยู่ข้างเมืองโรสอยู่นั้นจู่ๆผมก็ได้ไปเห็นแคมป์ของชายคนหนึ่งที่กำลังเมาได้ที่ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะเข้าไปนั่งร่วมวงและรับฟังปัญหาของเขาได้โดยเขาเนี่ยจะขอวิสกี้ของเราซึ่งเมื่อเรายื่นให้เนี่ยลุงแกก็จะปรับทุกข์กับเราจนเผลอหลับไปในระหว่างนี้นะครับเราก็สามารถที่จะชิงทรัพย์เขาได้ซึ่งก็จะได้แหวนพื้นเมืองของอเมริกันมาแทนครับ ในขณะที่ผมเนี่ยมาถึงยังเมืองสตรอเบอรี่ผมก็ได้ไปเห็นชายสองคนกำลังซุ่มแอบดูใครคนหนึ่งอยู่ที่ทางหน้าต่างโดยความสงสัยผมจึงเดินเข้าไปดูและส่องบ้างแต่สิ่งที่ผมได้พบเจอเนี่ยกลับกลายเป็นว่าผมเนี่ยกลายเป็นคนวิตถารไปซะอย่างนั้นและก็ได้ถูกตำรวจเนี่ยจับโดยที่ยังไม่ได้ดูอะไรมากเลย เฮ้อ ซวยจริงๆ
We're gonna go for a walk.
ในช่วงเวลาที่ผมทำภารกิจหนึ่งในเขตเลมอยอยู่นั้นในตอนที่ผมกำลังจะกลับแคมป์ผมก็ได้ไปเจอกับขบวนรถการแสดงของมาร์กาเร็ตชายคนหนึ่งที่อ้างตัวว่าเป็นสตรีและเป็นนักต้อนสัตว์ป่าผู้แข็งแกร่งซึ่งเขาเนี่ยได้พลัดหลงกับหญิงสาวผู้ร่วมงานในกลางพายุที่โหมกระหน่ำจนเสือม้าลายและสิงโตคู่ใจของเขาได้เกิดหลุดหายไปเขาจึงขอให้อาเธอร์หรือว่าเรานั่นแหละครับไปตามหาเพื่อแลกกับสมบัติที่มีค่าของเขาโดยในอันดับแรกเราจะต้องไปค้นหาเบาะแสของม้าลายซึ่งถ้าเราทำตามภารกิจของเขาเราก็จะได้ไปพบเจอกับสัตว์ที่มีลักษณะนั้นนั่นแหละครับแต่ทว่าความจริงแล้วเนี่ยมันไม่ใช่ม้าลายเลยเพราะว่ามันเนี่ยเป็นเพียงแค่ตัวล่อสัตว์ประเภทลาที่ถูกจับมาทาสี อาเธอร์เนี่ยจะต้องขี่เจ้านี่เนี่ยกลับมาหามาร์กาเร็ตและออกไปตามจับสิงโตกับเสืออีก นี่ยังดีนะครับที่เกมเนี่ยยังมีจุดบอกทางให้เราได้ตามไปทำให้เราเนี่ยได้ไปพบเจอกับหญิงสาวที่พลัดหลงกับมาร์กาเร็ตเธอบอกว่าเธอเนี่ยได้ทำเสือกับสิงโตหลุดออกไป ซึ่งอาเธอร์เนี่ยก็อาสาจะพาพวกมันกลับมา โดยการจะล่อให้มันเข้ากรงให้ได้นั้น ก็เป็นเรื่องที่ยากลำบากเอาการ ซึ่งโดยเฉพาะกับสิงโตที่ดุร้าย ที่อาเธอร์เนี่ยไม่สามารถต้อนมันได้สำเร็จ เราจึงจำใจจะต้องฆ่ามันเพื่อป้องกันตัว เมื่อเรารวบรวมขบวนการแสดงที่พลัดหลงกลับมาได้สำเร็จ เราก็จะได้รับมรกตทรงคุณค่าเป็นการตอบแทนครับ ในเมืองเซนเดนิส เราจะได้พบเจอกับบาทหลวงคนหนึ่ง ที่ออกมาเพื่อให้เราเนี่ยทำบุญ ระหว่างนี้เนี่ยเราก็จะได้พูดคุยกับเขา ก่อนที่เขาจะบอกว่าในเมืองนี้เนี่ยมักจะมีการจับทาสส่งออกไปสู่เกาะต่างๆ ซึ่งบาทหลวงก็ได้ชี้เบาะแสไปยังร้านจำนำที่อยู่ข้างๆ ซึ่งเมื่อเราเนี่ยเข้าไปและข่มขู่เขา เขาก็จะบอกที่ซ่อนห้องใต้ดิน ที่ขังทาสทั้งสองคนในนั้น และเมื่อเราเนี่ยได้ปล่อยตัวเขาออกมา และพามาหาบาทหลวงได้สำเร็จ เราก็จะได้รับค่าความดีไปนั่นเองครับ เรากลับมาที่เมืองโรดกันบ้างดีกว่านะครับ ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยเดินทางออกไปนอกเมืองสักหน่อย เราก็จะได้ไปพบเจอกับ2นักโทษที่แหกคุกออกมา ซึ่งกำลังทะเลาะกันอยู่ พวกเขาหิวโหย และจนปัญญาที่จะออกไปหาอะไรกินในเมือง เพราะในนั้นเนี่ยมีการตั้งใบประกาศจับค่าหัวของพวกเขาอยู่ โดยในตอนนี้นะครับ อาเธอร์หรือว่าเราเนี่ยจะได้รับอาสาให้ไปแกะใบประกาศจับทั้ง5แผ่น เพื่อให้ทั้งสองเนี่ยเข้าไปหาของกินในเมือง โดยที่ไม่มีใครจำหน้าเขาได้ และใช้ชีวิตได้อย่างสงบสุขชั่วคราว ซึ่งภารกิจนี้นี่แหละครับ ที่มันเนี่ยไม่ได้ง่ายและแยบยลเลย เพราะเราเนี่ยจะต้องไปชกต่อยกับคนที่ขวางทาง เพื่อเอาใบประกาศจับมาให้ได้ ซึ่งเมื่อเราเนี่ยเก็บมาได้จนครบสำเร็จนะครับ เราก็จะนำไปเผาและได้รับคำขอบคุณตอบแทน ในอีกภารกิจหนึ่งของเมืองโรด เราจะได้ไปเห็นใบประกาศจับมาร์คจอห์นสัน ซึ่งก็มีข้อแม้นะครับว่าจะต้องจับเป็นเท่านั้น โดยเราเนี่ยจะต้องไปตามล่าเขาในป่าแถวเขตเลมอย ในตอนนั้นเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามาร์คจอห์นสันเนี่ยมีลูกและภรรยาอยู่ด้วย ซึ่งถ้าเราเนี่ยเข้าไปจับกลุ่ม เขาจะยอมเดินออกมามอบตัวแต่โดยดี โดยก่อนที่เขาจะมอบตัว เขาขอสั่งเสียทิ้งท้ายลูกเมียของเขา และให้หนีไป ซึ่งเราเนี่ยสามารถที่จะจับกลุ่มหรือปล่อยเขาไปก็ได้ โดยถ้าหากเราเนี่ยจับกลุ่มเขาไปส่งที่เมืองโรด เราจะได้รับเป็นค่าหัวในการตอบแทน ซึ่งในวันต่อมาเขาก็จะถูกสำเร็จโทษโดยการประหารแขวนคอครับ แต่ถ้าเราเนี่ยยอมปล่อยไม่จับกลุ่มเขา เขาก็จะพาลูกเมียเนี่ยหนีไป ซึ่งผมเนี่ยก็สงสัยนะครับว่าพอหลังจากบทบาทนี้สิ้นสุดลง เขาเนี่ยจะพากันหนีไปไหน ผมจึงได้ตามเขาไป และมันก็เป็นแบบนี้ครับ ในช่วงหนึ่งที่ผมกำลังสำรวจแมปอยู่นั่นเอง ผมก็ได้มาถึงแคมป์แห่งหนึ่งที่ดูเหมือนจะเป็นแรงงานสร้างรางรถไฟอยู่นะครับ โดยเราเนี่ยจะได้รับการต้อนรับกับหัวหน้าคนงานเป็นอย่างดี และเขาเนี่ยก็ได้แอบกระซิบมาว่า มันมีลูกจ้างคนหนึ่งเนี่ยขโมยค่าแรงเขาไป ซึ่งเขาเนี่ยก็ยังหาตัวไม่ได้ แต่ก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคนงานในแคมป์นี้อย่างแน่นอนครับ เขาจึงได้ขอร้องให้อาเธอร์เนี่ยช่วยสืบหาให้หน่อย เพื่อแลกกับค่าเหนื่อยไป ซึ่งถ้าหากเราเนี่ยยอมตกลง เราก็จะออกเดินไปสำรวจกลุ่มคนงานที่สร้างรางรถไฟแถวนั้น แต่คนที่น่าสงสัยที่สุดเนี่ยก็คือจูเนียร์โฟร์แมนรองหัวหน้าแคมป์แห่งนี้ ที่ทำท่าเหมือนจะมีพิรุธที่สุด จังหวะนี้แหละครับ เราจะต้องแอบย่องเงียบๆตามเข้าไป จนกว่าเขาเนี่ยจะไปหยุดอยู่ที่ต้นไม้แห่งหนึ่ง ที่เขาเนี่ยแอบซ่อนเงินเอาไว้อยู่ ซึ่งเมื่อเราเนี่ยเปิดเผยตัวตน และขู่เขาได้ไม่นาน เขาก็จะตัดสินใจวิ่งหนีไป ซึ่งเราเนี่ยก็จะต้องตามจับตัวกลับมาให้ได้ และนำของกลางไปส่งยังหัวหน้าคนงานในตอนแรกให้ได้สำเร็จครับ ซึ่งเมื่อเสร็จภารกิจนี้แล้วนะครับ เราก็จะได้รับเงินจำนวนหนึ่งเป็นรางวัลตอบแทนไป และทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุการณ์ NPC น่ารู้ในเกม Red Dead Redemption 2 ที่ผมเนี่ยนำมาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ อันที่จริงเนี่ยเรื่องต่างๆนี้เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะเอามาเล่าให้ฟังต่อๆกันเรื่อยๆนะครับ ซึ่งถ้าหากใครที่ชอบคลิปอะไรแบบนี้ ก็ขออย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้ไปอีกนะครับ และคลิปหน้าเราจะเอาเรื่องอะไรมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้ดูกันอีก โปรดติดตามชมกันได้ใน TalelinkStory เรื่องเหล่านี้มีอยู่ว่า คลิปนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีครับ